โย่สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Zubomoto นะฮะวันนี้นะฮะผมจะพาไปดูเลยว่า สิบ อันดับมอไซค์บิ๊กไบค์สี่สูบเรียงที่ราคาถูกที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างนะครับผมกฎก็คือรถต้องเป็น สี่ สูบเรียงนะครับผมไม่จำกัด ซี ซี ว่าจะ ซี ซี แค่ไหนอะไรยังไงนะฮะขอให้แต่ สี่ สูบเรียงและราคาถูกที่สุดโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปมันกันเลยนะฮะไปกันอันดับที่ สิบ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ หก ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบ อันดับที่ เก้า Honda ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบ อันดับที่ แปด แซด เก้าร้อย อาร์ เอส ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวที่ แปดพันห้าร้อย รอบ อันดับที่ เจ็ด แซด เก้าร้อย เอส อี ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบ อันดับที่ หก แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เค อาร์ ที ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หกร้อยสามสิบหก ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบ ขณะที่แรมแอร์ทำงานเต็มที่ อันดับที่ห้า Benelli ที เอ็น ที หกร้อย จี ที ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หกร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่ แปดสิบสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบ อันดับที่สี่ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ อันดับที่สาม ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ อันดับที่สอง Benelli บี เอ็น หกร้อย ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หกร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หกสิบ ตัวที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบ ในที่สุดเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด ซีซี แรงม้าอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบ ขณะที่แรมแอร์ทำงานเต็มที่ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Big Bike สี่สูบเรียงราคาถูกที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย